หน่วยงานภายในนะครับ หน่วยงานแรกนะครับ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อารีสงวนชื่อครับ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ พร้อมด้วยคณะ
ด้วยสำนึกพระกรุณา เทิดพระนามวไลยอลงกรณ์ รำถวายมือเพลงช้าเพลงเร็ว เป็นการรำแม่
และพัฒนาก้าวหน้ามาโดยตลอด รวมเวลาก่อตั้งสถานศึกษาแห่งนี้ครบ 90 ปี ในปีพุทธศักราช 2565 นี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกา
7 ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศทรงกรม เป็นกรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ในรัชกาลที่ 6 และเฉลิมพระเกียรติยศ เป็นสมกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 รวมพระชันษา 50 พันวษาอายิกาเจ้า พระราชทานทุนการศึกษา ให้ข้าหลวงในพระองค์ไปศึกษา
ครับขอเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์รอง
ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญนายสานิต นาคสุขศรี กรรมการสภามหาวิทยาลัย ผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นวางพวงมาลา
ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญว่าที่ร้อยตรีเฉลิมพล
อาจารย์เถิบเข้ามาหน่อยครับ มองกล้องเลยครับ
ลำดับต่อไป เจ้าฟ้าทำไมถึงเรียกเช่นนั้น วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ครับ
ค่ะหนึ่งนะคะเป็น ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เจีย อดีตอาจารย์ใหญ่คนที่สาม ของโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ด้วย ครั้นพุทธศักราช 2472 ทรงก่อตั้งโรงเรียนราชินีบน เพื่อเทิด